สวัสดีครับผม Ton Zerocos เล่นที่เกม Dead Space 2 part ที่ 3 นะลุยต่อจากเมื่อกี้เลย ผมก็ หลังจากจบ part ที่ 3 ผมก็มาอัด part 4ต่อเลย เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ part ที่เท่าไหร่ ลืมแล้วเดี๋ยว นี่ part ที่ 4เล่นไปเล่นมาหลอนจนงง กระสุนเต็มนะตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเก็บปล่อยไป ยอมเสียเวลานิดนึงถ้าเกิด แบบว่ากระสุนเราหมดอะไรอย่างนี้ก็มาเก็บที่นี่เอา โอ้โห ยิง อะไรอะไร ตายไหมวะ ตายไหม โอเค เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ นั่นปะไม่ใช่ ข้างบนปะวะ วิ่งขึ้นดิ ไหนไม่ใช่ข้างบนข้างล่างอะไรถูกอะ มันอยู่ตรงไหนของมันเนี่ย โอเคงั้นโอ้โหโอ้ย อะไรยืนอยู่เนี่ยฮะรับศึกทางเดียว โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย สไปซสไปซไอ้อี มาสไปซอะไร เออ โอ้โหง้างแต่ไก่ง้างแต่ไก่ ตายไหมมึง ไอ้นี่ตายยังวะเนี่ย มึงเอ้ย reload แป๊บ เพิร์ดไรเฟิล โอเค หมดไหม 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 มาดิมึง ไหน ไปไหนวะ อุ้ยบุด เกมนี้แม่งเกมนี้สุดๆนะฮะแค่ตีแล้วข้ามได้ <laughs> กระสุนไม่มีเราก็สู้ได้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เพิ่มเลือด มึง เพิ่มเลือดเก็บ เพิ่ม โอเคครับ โอ้โห เอางี้เลย ถ้าเกิดบางครั้งเห็นจังหวะผมพูดน้อยอะไรอย่างงี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลย กูกลัว โอเคลิฟ โอเคไป ตรงนี้ ตบฟิว นี่ลงไปไหนข้างล่าง อ๋อตรงที่เรามาตอนแรก นี่เก็บของเก็บของ ไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไงเราก็ลงมาเก็บอยู่ดี เสร็จแล้ว เราก็ กลับทางนี้ โอเคไปทำทาง ของเราดีกว่า B โอเคเราจะใต้ชีทางนี้
Ever felt like you were meant to be part of something bigger?
อ่ะฮะ
Then maybe Unitology is for you.
โอเคครับ
200 years ago, by our savior, Michael
อือฮึ
Unitologists believe that one day, all mankind will be united
พาสเอ้ยไม่ใช่ pulse rifle
known as the Marker.
กระสุน pulse rifle เยอะจังวะ
Convergence. Imagine it.
ตรงนี้
Mankind.
เข้ามานี้ใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่ เฮ้ย เดี๋ยวสักครู่ครับเหมือนมันเริ่มน่วงๆไงไม่รู้ สงสัยเกมในเครื่องเริ่มเยอะแล้ว <coughs> พื้นที่มันเริ่มน้อยมันเลยกระตุก เดี๋ยวไว้ต้องไปเคลียร์ part นี้ทนดูแบบกระตุกน่วงๆไปหน่อยแล้วกันนะต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้เช็คให้ดีก่อน อันนี้มาใส่ ใส่ไม่ได้ ดึงอันนี้ก่อน ไป เสร็จแล้วเอาใส่ข้างบน เยี่ยม อือฮึ โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห วิ่ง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  Isaac วิ่ง โอ้โหเฮ้ยเจ็บวิ่งลืม reload โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่ง Isaac เจ็บวิ่งนัดเดียวอยู่ฮะ Stasis pack ช่างมัน ไปไหนลงมา ไม่ลงไว้ช่างมึง เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวก็ stasis อ้าวไม่ได้ เราต้องรอจังหวะมันขึ้นไอ้นี่ใหม่ อ้าว วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้า Isaac ไม่เข้าวะ แคปรี เอาไหมเอาไหม วิ่งเข้า อะไร ฉันหนาวจังเลย Isaac มันเจ็บเหลือเกิน อะไรแม่อยู่นายจะไปไหน นาย <coughs> มาว่านายหนีไม่รอดหรอกอะไรประมาณ นายหนีรอดไม่ได้ตลอดอะไรประมาณ มึงจะมาจับกูมึงจะมาไล่ล่ากูว่างั้น มาดิมึง กูกลัวปะล่ะ คำตอบคือกลัว <laughs> อ้าว เดี๋ยว <coughs> โอ้ยครับ <coughs> เคลียร์ของกันนะ โอเค ตอนนี้เราก็เก็บ semiconductor Security Shirt น่าจะเป็นชุด Security ไป เฮ้ยเฮ้ยโห ดีหันมาเห็นพอดี ถึงแล้วกัน ดีผมหันมาเห็นพอดี เมื่อกี้ เกือบพลาดแล้ว เงินตั้ง500เงินนิดนึงก็สำคัญนะ โอเค ออกมา เฮ้ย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 อะไร อะไรนิโคนิโคเอ้ย Isaac มันถอดหมวกทำไมเนี่ยไอ้ ทำไมเราเป็นทั้งหมด เอ้ย ไม่ เอ้ย อย่าเอ้ย อ้าว Isaac มึงจะจิ้มตาตัวเองอะเนี่ย โอเค power note เงิน อือฮึ ให้เราไปทางไหนกันนะ ทางนี้แหละ <laughs> มีอยู่ทางเดียว ไปไหนวะเนี่ย ไปทางหน้าทางนี้ไปทางไหนอะ เก็บ Javelin ไม่ได้ตบฟิล reload กระสุน เก็บไม่ได้อะอะไรวะ เอางี้ ยิงหนึ่งนัด เก็บ reload เยี่ยม <laughs> อันนี้มันทางเดิมโอเคไปทางโน้นแหละ เออเฮ้ เสียงอะไรอยู่ข้างล่าง ต้องระวังนะฮะ แล้วของยิ่งเต็มๆอยู่ นั่น เดี๋ยวเคลียร์ของกันฮะ ทิ้งรายกันไหม เอ้า ทิ้งรายกันพันมาคัตเตอร์ก็เต็มเอาไงดี โอเคของเต็มตอนนี้ Javelin Spear มีน้อยสุด Pulse Rifle เยอะสุด แต่ยิงได้ไม่กี่นัด ถ้าเกิดยิงระเบิดยิงได้ประมาณ4ใช่ป่าวไม่รู้เหมือนกัน ครับตอนนี้ถือ Pulse Rifle ไว้ก่อน Pulse Rifle กระสุนเยอะสุด ใช้อันไหนกระสุนเยอะสุดใช้นั้นก่อน เฮ้ย อะไร reload แล้วแทนจะ reload ก่อนเมื่อกี้ผมก็ลืม มีอะไรไหมแถวนี้มันจะมีอะไรไหม ช่างมันอะไปทางนี้ โอ้ยโอ้ย อ้าว Daina
I'm locked out.
ฉันติดอยู่ในอะไรเนี่ย
Hang on, I'll try to override all the gates from the area.
โอ้อะไรอะ กำลังหาเส้นทางให้ใหม่
Something out here too.
อ่ะฮะเฮ้ยได้ยินเสียงเมื่อกี้ผมว่า ตัวอีแอบแน่นอน อีแอบในภาค3กูเคยดูมาก่อนอย่า ไหนวะ อีแอบอยู่ไหน ไม่เจอเฮ้ยอยู่ไหนอะได้ยินมาแต่เสียงไว้ เฮ้ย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 วิ่งวิ่งวิ่ง มันเจอโอเคครับโอเคครับ ไหนสเปซ แม่ อ้าวเฮ้ยโดนด้วยอะไรเนี่ย งงเลยโดนช็อตเฉยเลย โอ้ย
I don't think I can open.
โอ้ย อะไรของมันวะ อะไร อะไรของมึง Javelin Spear เยี่ยม reload เลยมึงเอาให้พร้อม มา มา ไอสัตว์มา สไลด์เลยมึง
Daina, you there?
Daina อยู่ไหม
I can't unlock the elevator.
ไอซิฉันไม่ได้ล็อก
Can you do anything from here?
elevator อะไรเนี่ย
Okay, once you're through, you'll go through the funerary wing of the church and down into the crypt. It's very important you not disturb. No! No, Earth can't jam us in here.
อ้าว
Not in here!
ตอนนี้เราโดนไทแมนแจมสัญญาณอยู่ฮะตอนนี้ โอเคอันนี้ แฮก ทีนี้เราก็แฮกได้อย่างสบายใจ เราจัดการของมันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ อีแอบนี่ต้องใช้ Javelin นะยิงแล้วก็ช็อตหัว ไหนวะนี่ โอเค น่านของยังอยู่เยี่ยมเก็บเลยครับอ้าว ของเต็มเนี้ย ทิ้งอะไรกัน เก็บ Javelin <laughs> Javelin นี่ต้อง ควรจะมีกระสุนเหลือไว้บ้างนะ ควรจะมีกระสุนทุกอย่างไว้เพื่อบ้าง เพื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไปทางไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เราขึ้นมาจากทางโน้นใช่ไหมลองลงทางนี้โอเคเฮ้ยใช่วะ เฮ้ยเรามาจากทางนี้ เดี๋ยวก่อน locator ก็มีกูก็ไม่กด <laughs> ขออภัยในความ หลอน <laughs> หลอนจนไม่รู้อะไรแล้วผม อ้าว โอเคงั้นคราวนี้แหละ ทิ้ง แล้วก็เก็บ med pack เยี่ยม ผมเป็นพวกใช้ med pack เยอะด้วยดิ ขออภัยในความกากเกียน ทางนี้ป่ะ ไม่ใช่ทางนี้ทางโน้น อ๋อนี่มันทางลงช่างมัน โอเคทางนี้ โอ้ยคารุกตา ไม่มีอะไร โอเค อ่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยอะ เยอะเยอะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโหไอซิกไม่วิ่งวะ ผมกดชิปเมื่อกี้กดชิปแล้วไม่วิ่งอ้าวเฮ้ย reload เอ้ยอย่าพึ่ง ใจเย็น ไม่สัตว์มา โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้ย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  โอ้โห หมดไหมมันยังไม่หมดด้วย ตรงโน้นอีก กระสุนจะวินหมดนะฮะ ต้องเอาอย่างเงี้ยนะ อ้าวได้แล้ว รีโหลดเลย เฮ้ยอะไร อ๋อเงิน โอเคไปเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ย ผมตกใจผมก็ต้องจะซัดอย่างเดียวเลย จะตายไหมเนี่ยงานเนี้ย ตายแล้วไงเม็ดแพ็คหมดแล้วด้วย โอ้โห ช่วยชีวิต เจ๊เคเม็ดแพ็คหมดแม่ง <laughs> drop เม็ดแพ็คใหญ่ให้เลย โอ้โห โอ้ <laughs> เล่นเกมนี้นี่ห้ามประมาทเลยห้ามประมาทจะเป็นผมเมื่อกี้ โอ้ หัวใจจะวาย เฮ้ยลิฟต์มันก็นานไปไหม โอเค รีบไปครับ ไม่ควรจะอยู่นานนะ จุด save chapter 5 โอเค งั้นสำหรับ Dead Space 2 part ที่เท่าไหร่วะ 4 ผมขอจบเพียงนี้ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ